คือเราให้สังเกตคนบ้านหลังนี้นะ อายุไม่ยืนเลยแต่ละคน
ไหนว่ามา
อย่างคนเนี้ย58 ปี
ถือว่าน้อย
อายุแค่ 58 ปี คนนี้
สี่
44 ปี
น้อย
คนนี้15 ปี
มสาม
คนนี้21 ปี
อ่า
คนนี้38 ปี มีคนนี้มากสุด
อัน
70 ปี
แม่เขามั้ง
บ้านหลังเนี้ยอายุที่สูงสุดแค่70 ปีครับ แต่เฉลี่ยแล้วอายุสั้นทุกคน
โอ้
แล้ววันตายคือมกราเมษาเมษา มีอันเนี้ยพฤศจิกามกราส่วนใหญ่คือมกรากับเมษาก็คือปีใหม่ไทยกับปีใหม่สากล แต่เราสัมผัสรูปคนตายทั้งหมด
มีอะไรไหม
เราไม่เจออะไร
อืม
ไปดูรอบนอกกัน กระดามากับมึงอะ ไม่ต้องกลัวลุงไม่มีอะไรลุงไม่มีอะไรนะ ตู้เย็นอันนี้ไม่ได้ใช้เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วมันใช้ได้ไหมเนี่ย
อันนี้เสียแล้วแต่อันนี้ใช้เยอะ
มันเสีย มันเสีย
อ๋ออันนี้ใช้
แต่หนูต้องระวังระบบไฟฟ้าลูกเพราะสายไฟฟ้ามันเก่ามากนะ
มันเดินมาให้แล้วเนี่ย
เข้าใจนี่มันอันตรายปิด
โอ้โห
เขาไม่ คือ เข้าใจว่าคนในครอบครัวเนี่ยคือพิการ การที่เราจะทำความสะอาดนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็ลำบาก นะเดี๋ยวทุกคนจะมาดราม่าความจริงไม่ใช่เขาพิการกันทุกคน นะแค่เขาอยู่ได้สภาพนี้มันก็โอ้โห ก็สะอาดพอสำหรับผมนะ
อ๋อสะอาดนะเนี่ยถือว่าสะอาดนะ
ก็ถือว่าสะอาดนั่นแหละ โอ้โห คือเราให้สังเกตคนบ้านหลังนี้นะ อายุไม่ยืนเลยแต่ละคน
ไหนว่ามา
อย่างคนเนี้ย58 ปี
ถือว่าน้อย
อายุแค่ 58 ปี คนนี้
สี่
44 ปี
น้อย
คนนี้15 ปี
มสาม
คนนี้21 ปี
อ่า
คนนี้38 ปี มีคนนี้มากสุด
อัน
70 ปี
แม่เขามั้ง
บ้านหลังเนี้ยอายุที่สูงสุดแค่70 ปีครับ แต่เฉลี่ยแล้วอายุสั้นทุกคน
โอ้
แล้ววันตายคือมกราเมษาเมษา มีอันเนี้ยพฤศจิกามกราส่วนใหญ่คือมกรากับเมษาก็คือปีใหม่ไทยกับปีใหม่สากล แต่เราสัมผัสรูปคนตายทั้งหมด
มีอะไรไหม
เราไม่เจออะไร
อืม
ไปดูรอบนอกกัน ผมสำรวจบริเวณในบ้านมาแล้ว ตอนนี้คือกำลังเข้ารอบบ้าน นะ สิ่งที่เราเห็นนะก็คือจะมีสุนัขตั้ง5 ตัวแล้วก็แมวอยู่ในบ้าน
ขยันด้วยนะ
ทั้งที่ตัวเองก็เอาตัวไม่รอด แล้วก็ไม่ได้เปิดบัญชีรับบริจาคเหมือนใครหลายๆคนที่เราเห็นนะ เราจะเห็นครอบครัวนี้อย่างคือความรักกับความสามัคคี เขาอยู่กันแบบคนพิการ แต่แค่ร่างกายใจเขาไม่ได้พิการเลยนะเฮีย
จริงเนี่ย
เราน่านับถือเขามากนะ และที่ของหนูถึงตรงไหนครับ
นั่นเหรอคะ
ออกแค่นี้
ใช่ค่ะ
ออกแค่ต้นขนุนนี่ใช่ไหมลูก
อันนี้ไปอีกไปตรงเนี้ยสิ่งเขามีต้นสาสิ
อ๋อมันมีรั้วอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อมีรั้วอยู่นี่หน่อย
อ๋อ ก็ถึงไอ้ตรงหน้าบ้านตาเสริฐพอดีใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อ๋อทุกคน ผมอะ เดินมาสำรวจรอบบ้านแล้วผมไม่เจอผีว่ะ แต่เดี๋ยวผมจะ ไปฟอร์มถามเขา ว่าแก้ไขไม่ได้ ดูเขาจะว่ายังไง ผมว่า ก่อนหน้านี้มันอาจจะมี แต่ปัจจุบันวันนี้ผมมาเนี่ยผมไม่เจอ มันอาจจะเสื่อมไปก็ได้ที่ผมโกหกว่าตรงนี้ไม่ดีเนี่ยผมอยากโกหกสีขาวเพื่ออยากให้เขาเนี่ย ได้มีชีวิตที่มันดีฝ่านี้ถามว่าตรงนี้มันดีไหมมันดีชาวบ้านชาวช่องดีแต่ผมนึกสภาพเขาดิ เวลา ไทยตัวเล็กไปโรงเรียนแล้วเขาเข้าห้องน้ำยังไงอะ เวลาเขาไปขายของตามงานศพอะทำยังไงอะ ผมอยากให้ชีวิตเขาดี ลองดูก่อนนะลองดูก่อนทุกคนติดตาม